หอพักเจ๊เนี่ยดีที่สุดในย่านนี้เลยนะ เฟอร์นิเจอร์ก็ครบ ห้องก็สวย แถมราคาเช่าเนี่ยถูกสุดๆไปเลยนะ
อืม ห้องก็ดูสวยมากเลยนะครับเจ๊ ว่าแต่ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ปกติเนี่ยรายเดือนราคาละ ห้าพัน บาท แต่เจ๊เห็นน้องเก่งดูสนใจหอพักเจ๊มาก เดี๋ยวเจ๊จะลดราคาพิเศษให้ ลดเหลือเดือนละ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าเองเหรอครับ เออแล้วค่ามัดจำเท่าไหร่ล่ะครับ
ค่ามัดจำอ่ะ สามหมื่น บาทจ้ะ
ฮะ สามหมื่นบาทเลยเหรอครับ
นี่ถือว่ามัดจำหอเจ๊เนี่ยถูกที่สุดในย่านนี้แล้วนะ เนี่ยหอของเจ๊หลิวเจ๊ขายท้ายซอยเนี่ยแพงกว่านี้อีกอ๋อและอีกอย่างถ้าอยู่ครบหนึ่งปีก็ได้ค่ามัดจำคืนแล้วนะ
เจ๊เหมยเล็ก อยู่ที่นี่นี่เอง หนูเดินตามหาเจ๊จนทั่วหอแล้วนะเนี่ย
แล้วนี่ผู้กันหาเจ๊ทำไม มีอะไรหรือเปล่า ห้องพักมีปัญหาเหรอ
ไม่มีหรอกจ้ะ พอดีหนูซื้อผลไม้มาฝากเจ๊เป็นการขอบคุณที่รอบที่แล้วเจ๊พาหนูไปส่งมหาลัยอ่ะ ถ้าไม่ได้เจ๊นะ หนูไปสอบไม่ทันแน่ๆเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ขอบใจมากนะ ว่าแต่เนี่ยไม่เห็นต้องซื้ออะไรมาฝากเจ๊เลย อ๋อนี่เจ๊ลืมไปเลยว่าเจ๊อะซื้อผ้าปูที่นอนมาแจกคนเช่าทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวเจ๊ไปเอามาให้นะ เอ่อน้องเก่งดูหอไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊มา
ครับ
พี่จะย้ายมาอยู่ที่นี่เหรอคะ
อ๋อ ก็กำลังดูดูอยู่อะครับ
พี่ไม่ต้องคิดเยอะหรอกค่ะ ย้ายมาอยู่เลย หนูอยู่ที่นี่มาหกเดือน เจ๊เจ้าของหอพักดูแลดีมาก แต่ถึงแม้ว่าค่ามัดจำจะแอบแพงไปนิดนึง แต่ระบบความปลอดภัยกับห้องดีๆอย่างเนี้ยถือว่าคุ้ม พี่ไม่ต้องคิดเยอะหรอกค่ะ ที่เนี่ยเขามีกิจกรรมแจกของให้ผู้เช่าบ่อยๆด้วยนะ หนูว่าหอเนี่ยดีที่สุดในซอยแล้ว
ถึงค่ามัดจำจะแพงไปหน่อย แต่ราคาค่าเช่าต่อเดือนก็แค่ สองพันห้าร้อย เอง แถมเจ้าของหอกับห้องก็ดี งั้นตกลงพักที่นี่แล้วกัน เดี๋ยวครบปีหนึ่งก็ได้เงินมัดจำคืนแล้ว
เอามัดจำมา เอามา เอามัดจำคืนมา
เจ๊คงจะคืนค่ามัดจำให้คุณไม่ได้หรอกนะคะ ก็คุณยังอยู่ไม่ถึงปีเลย เจ๊คืนไม่ได้หรอกค่ะ
ใครมาเสียงดังเอะอะโวยวายแต่เช้าเนี่ย
โถ่เอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับเจ๊เมเล็ก
ก็ผู้ชายคนเมื่อกี้อะสิ จะมาขอย้ายออก และจะขอค่ามัดจำคืน แต่เขายังอยู่ไม่ครบปีเลย เจ๊เลยคืนค่ามัดจำให้เขาไม่ได้ เขาก็เลยโมโหใหญ่เลยอะ
แล้ว ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงมาขอย้ายออกล่ะครับ
เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เจ๊ก็เดินตรวจความเรียบร้อยอยู่ดีๆ เขาก็เดินออกมาโวยวาย บอกว่าจะขอย้ายออกทันที นี่ เขาอยู่ไม่ครบปีอะเจ๊ก็เลยให้ค่ามัดจำเขาไปไม่ได้ แถมเขายังจะทำร้ายร่างกายเจ๊อีก ดีนะที่น้องเก่งออกมาก่อนอะ
งั้นครั้งหน้าเนี่ยถ้าเจ๊มีอะไรก็เรียกผมได้เลยนะครับเผื่อว่าผมจะช่วยอะไรได้บ้าง
ขอบใจน้องเก่งมากเลยนะ เออ นี่น้องเก่ง เจ๊ทำกับข้าวไว้เต็มเลยอะน้องเก่งไปทานข้าวกับเจ๊ได้นะ
อ่า ครับขอบคุณนะครับ
ทำไมตู้เสื้อผ้ามันเปิดแบบนั้นล่ะ
นี่ หนูพวกกัน หนูไปโดนอะไรมา ทำไมสภาพหนูถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
คือหนูโดนผีหลอกมาค่ะเจ๊
ผีหลอกผผีที่ไหนหลอกหนูอะผู้กัน
คือเมื่อคืนนะคะเจ๊หนูโดนผีผู้ชายหลอกมันน่ากลัวมากเลยนะคะเจ๊มันมายืนที่ปลายเท้าหนูแล้วพอหนูคุมโปงใช่ไหมคะเจ๊หนูสวดมนต์หนูสวดมนต์พอหนูลืมตาออกมาผีมันก็หายค่ะเจ๊แต่หนูอะกลัวเจ๊หนูกลัวว่าผีมันจะกลับมาอีกอะค่ะหนูก็เลยไม่ได้นอนสภาพหนูก็เลยเป็นอย่างนี้อะเจ๊
แล้วนี่หนูอย่าบอกนะว่าหนูกลัวผีเลยจะมาทำเรื่องย้ายออกจากหอเจ๊อะ
อ๋อเปล่าอะค่ะเจ๊คือหนูจะถามเจ๊ว่าเจ๊พอมีพระดีๆให้หนูเช่าไหมคะคือหนูอะเคยดูในหนังผีมาค่ะเจ๊ปกติผีมันจะกลัวพระหนูก็เลยอยากหาพระดีๆเช่าหนูจะกะว่าวันนี้หนูจะเช่ามาเยอะๆเลยค่ะเจ๊
ไม่มีหรอกจ้ะแต่หนูลองไปหาวัดแถวๆมหาลัยหนูดูได้นะแถวนั้นเจ๊ได้ยินมาว่ามีน้ำมนต์ดีๆอยู่อะจ้ะ
โอเคค่ะเจ๊ขอบคุณเจ๊มากนะคะงั้นหนูรีบไปดูก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
โอ๊ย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 ไม่เล็กพอได้แล้วแม็กเจ็บ
แล้วใครใช้ให้แกทำงานพลาดล่ะฉันให้แกไปหลอกผีเด็กนั่น จนมันกลัวให้มันย้ายออกจากหอเราไปอะ
โหเมียจ๋าอย่าเพิ่งโมโหสิจ๊ะ แม็กก็พยายามหลอกมันเต็มที่จนมันกลัวช็อกตาค้างมาเลยนะ แต่ยายเด็ดนั่นน่ะ มันจิตแข็งมันก็เลยไม่ค่อยกลัว
ไอ้ผัวมันทำงานไม่ได้เรื่อง คืนเนี้ยแกก็ไปหลอกมัน จนให้มันกลัวและย้ายออกจากหอไปให้ได้ล่ะถ้าแกทำงานไม่ได้เรื่องฉันจะไม่ให้เงินแกไปกินเหล้าเลยคอยดู อ่านี่กุญแจห้องมัน
จ้าเข้าใจแล้วจ้าเมียจ๋า คืนเนี้ย จะได้ไปหลอกน้องสาวคนสวยอีกแล้ว คราวเนี้ยก่อนจะหลอก ก็ขอจับขอสัมผัสหน่อยแล้วกัน คนอะไร หุ่นก็ดีตัวก็หอม หน้าตาก็น่ารัก คอยดูนะ ผีตัวเนี้ย จะหลอกไส้เข็ดเลย <laughs> นึกว่าจะตื่นซะแล้ว ขออีกสักหน่อยก่อนหลอกผีก็แล้วกัน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะพี่หลอก
สวยแล้วกู
ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะพี่หลอกช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
นั่นน่ะสิหนูผู้กันเสียงดังไปถึงห้องเจ๊เลย
ผีค่ะเจ๊ผีในห้องผู้กันค่ะผีมันหลอกค่ะคุณเก่งคะช่วยไปดูผีในห้องให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เออ น้องเก่งพี่ว่าอย่าดีกว่าค่ะเดี๋ยวถ้าเข้าไปในห้องแล้วผีมันหลอกแล้วมัน จับหักคอขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง
ไม่เป็นไรหรอกครับเจ๊ผมไม่กลัวผีครับ
เออ จะดีเหรอน้องเก่งแต่เจ๊ว่าอย่าดีกว่านะคะน้องผู้กันยังกลัวขนาดเนี้ยผีตัวนั้นน่ะต้องน่ากลัวมากแน่ๆ
เจ๊คะแต่หนูว่าปล่อยให้คุณเก่งไปดูผีเถอะค่ะหนูว่าผีตัวเนี้ยปล่อยไปอ่ะต้องเป็นอันตรายกับผู้หญิงแน่ๆเลยค่ะแต่กี้นะคะที่หนูเจอมันอ่ะผีมันมาขึ้นคล่อมหนูค่ะแล้วมันก็ทำปาก จะจูจบหนูด้วยค่ะแล้วมันก็เอามือมาลวนลามหนู ผีมันตั้งใจจะอำหนูแน่ๆเลยค่ะเจ๊
ฉันให้แกไปหลอกผีมันนี่แกกล้าไปลวนลามผู้หญิงคนอื่นงั้นเหรอฮะไอ้แม็ก
โอ้ยเมียจ๋าผัวจะรอดอยู่แล้วเชียวโอ้ยมาหึงมาหวงอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ยโอ้ย
ฉันใช้ให้แกทำมาหากินแต่นี่แกกลับมาลวนลามผู้หญิงคนอื่น ฉันถึงว่าแหละหอเราเนี่ยถึงมีแต่ผู้หญิงไอ้สารเลวไอ้ผัวชั่วฉันจะตีแกให้ตายเลยคอยดู
โอ้ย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 เจ็บโอ้ย
ใจเย็นก่อนนะครับ อย่าตีกันเลยนะครับ
เจ๊เจ๊ใจเย็นก่อนนะคะเจ๊
นี่ สรุปว่าเจ๊ ให้ผัวเจ๊แต่งตัวเป็นผี เพื่อหลอกคนในหอเขาจะได้กลัวแล้วก็ย้ายออกไป เจ๊จะได้ยึดเงินค่ามัดจำไว้ แบบนี้แหละครับ
เออ ก็ตามนั้นแหละ
เจ๊ทำได้ไงอ่ะ คนที่มาเช่าที่เนี่ยเขาก็คิดว่าเจ๊เป็นคนดีอ่ะดูแลผู้เช่าเป็นอย่างดีอ่ะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเจ๊ก็แค่คนที่หลอกลวงเอาเงินที่คนอื่นอ่ะเจ๊ทำได้ไงอ่ะเจ๊
แล้วยังไง ฉันก็แค่ทำตัวเป็นคนดีแล้วก็มันหลอกพวกโง่ๆแบบพวกแกไงล่ะ และอีกอย่างจะให้ฉันเนี่ยรอกินค่าเช่าถูกๆแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย อ๋อแล้วนี่ตั้งแต่ที่ฉันทำแบบนี้นะ ฉันน่ะก็เก็บเงินได้เป็นแสนภายในแป๊บเดียวเอง
เมียจ๋าของผัวเนี่ย คิดแผนเก่งที่สุดในโลกเลยจ้ะ <laughs>
ตั้งใจฉ้อโกง โดยคิดวางแผนไต่ตองมาอย่างดี แถมมีเจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหาย ตั้งใจกระทำความผิดแบบนี้ ผมว่าไปคุยกันที่โรงพักดีกว่านะครับ
โรงพัก โรงพักอะไร อ๋อ หรือว่านี่ แกจะแจ้งตำรวจมาจับฉันงั้นเหรอ แจ้งไปก็แค่นั้น เพราะแกไม่มีหลักฐานอะไร พอตั้งแต่ที่ฉันทำแผนเนี้ย ฉันก็สั่งให้ผัวฉันอะเอากล้องวงจรปิดออกหมดทุกตัวแล้ว แกไม่มีหลักฐานก็จับฉันไม่ได้หรอก
แล้วถ้าผมเป็นตำรวจ เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแทนกล้องวงจรปิด แบบเนี้ย ผมเชิญคุณไปโรงพักได้หรือยังครับ
นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ
นี่ แกเป็นตำรวจได้ไงอะหมายความว่ายังไง
นี่คุณไม่ได้เป็นพนักงานออฟฟิศเหรอคะคุณเก่ง
ผมไม่ใช่พนักงานออฟฟิศหรอกครับ ผมเป็นตำรวจ ที่ได้รับการร้องทุกข์จากลูกหอที่นี่ ที่ย้ายออกไปเพราะโดนผีหลอก แต่ผมก็สงสัยนะครับ ว่าลูกหอที่นี่ จะโดนผีหลอกเหมือนกันทั้งหมดเลยหรือไง ผมก็เลยมาเช่าหอที่นี่เพื่อที่จะสืบหาความจริง จนได้รู้ว่าเจ๊ กับผัวของเจ๊ วางแผนที่จะยึดเงินมัดจำหอ ยังไงก็ขอเชิญพวกคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ แล้วก็ขอเชิญคุณไปให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะผู้กัน
ค่ะ ได้ค่ะคุณเก่ง
โอ้ย ถ้าเมียไม่หึงไม่เข้าเรื่องแบบเนี้ยป่านนี้ก็รอดไปแล้ว
ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าแก ไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น เรื่องมันจะเป็นแบบนี้ไหมฮะไอ้ผัวเลวผัวเฮงซวย
เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเมียจ้าหัวเจ็บโอ๊ยอู้แผลเก่ายังไม่หายเลยจ้าอ๋อโอ๊ยคุณตำรวจครับไปเลยครับไม่อยากอยู่นี่เลยโอ๊ย